จากเหตุการณ์เมื่อปี 2544 ในสมัยที่เป็นทหารพราน แล้วเดินเหยียบกับระเบิดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้กนกพลเต็มรัฐ ชาวจังหวัดสงขลาขาซ้ายขาดกลายเป็นคนพิการทันที เหตุการณ์ครั้งนั้น หลายคนอาจจะเกิดความท้อแท้ แต่สำหรับพี่ดำแม้ร่างกายจะพิการ แต่ด้วยหัวใจที่เป็นนักสู้ หลังจากที่เขาได้ขาใหม่จากมูลนิธิขาเทียม ให้สามารถกลับมาเดินได้เหมือนคนปกติ เขาก็ลุกขึ้นสู้ และฝึกฝนใช้ขาเทียมมาเตะตะกร้ออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเขาก็เตะตะกร้อได้ดีไม่แพ้คนทั่วไปครับ จนได้รับฉายาเสือดำใจเกินร้อยตะกร้อขาเหล็ก จากความมุ่งมั่นขยันฝึกซ้อมของกนกพลเต็มรัฐทำให้เขาก้าวขึ้นเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ ลงแข่งขันตะกร้อในกีฬาคนพิการ ซึ่งก็ได้รับเหรียญรางวัลมาแล้วมากมาย จนเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป นอกจากตะกร้อแล้วกนกพลเต็มรัฐยังทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยการเดินสายรับบริจาคสิ่งของนำรายได้ต่างๆนั้นไปมอบให้มูลนิธิขาเทียม นอกจากนี้ยังทำโครงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ตามสถานศึกษาต่างๆ โดยสิ่งที่ได้นั่นก็คือความสุขใจที่คนพิการอย่างเขาสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคม ผ่านกีฬาที่รัก นั่นก็คือเซปักตะกร้อ
ตอนที่ขาขาดใหม่ๆนะตอนนั้นก็เพื่อนก็พาไปดูเขาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ แล้วก็นั่งนับคะแนนตั้งแต่5 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มเราเลยนึกขึ้นว่าถ้าเราไม่หัดเล่นกีฬาหรือไม่เป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องไปนั่งดูหรือเป็นกองเชียร์กันตลอดชีวิต จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนผันให้เราหันมาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อซึ่งเราจะเอาจุดด้อยของร่างกายคือจุดที่เป็นขาพิการเพื่อจะทำจุดเด่นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กให้เราดูเป็นตัวอย่างว่าถึงแม้ว่ากีฬามันจะยุ่งยากลำบากหรือว่าใช้ความสามารถแค่ไหนแต่ถ้าเรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่นความพิการก็สามารถทำให้เราเป็นเลิศในด้านกีฬาได้ครับ
สำหรับโครงการสร้างแรงบันดาลใจห่างไกลยาเสพติดกนกพลเต็มรัฐหรือว่าพี่ดำทำมาแล้ว 5 ปีเต็มครับ ซึ่งแต่ละครั้งเขาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทุกๆครั้งที่เดินสายสร้างแรงบันดาลใจในรั้วโรงเรียน ทั้งครูคณาจารย์ อีกทั้งนักเรียนในสถานศึกษา ต่างก็ชื่นชมความเป็นกันเองและหัวใจนักสู้ ทั้งที่เป็นคนพิการ แต่ก็สามารถเล่นกีฬาได้ดี ไม่แพ้คนปกติทั่วไป
ดีใจครับและยินดีมากนะครับที่พี่ดำได้ทำโครงการดีๆแบบนี้นะครับมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของเทคนิคการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อให้กับเด็กๆนะครับเด็กๆก็ให้ความสนใจแล้วก็เด็กๆตั้งหน้าตั้งตารอพี่ดำนะครับมาให้ความรู้ในเรื่องของกีฬาชนิดนี้กันโอ้ตื่นเต้นมากครับเด็กๆตื่นเต้นมาก
ในทุกๆวันของเสือดำใจเกินร้อยตะกร้อขาเหล็กคนนี้เรียกว่ามีแต่ตะกร้อกีฬาที่เขารัก หากว่าว่างเว้นจากการเดินสายสร้างแรงบันดาลใจทำประโยชน์ให้กับสังคม เขาก็จะมาเล่นตะกร้อร่วมกับเพื่อนๆที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยพี่ดำคนนี้ครับสามารถสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับผู้คนได้ทั้งในและนอกสนาม นี่คือความสุขใจที่หาซื้อไม่ได้ ถ้าอยากได้ต้องสร้างเอาเอง นี่แหละ หัวใจนักสู้ของตะกร้อขาเหล็กแดนเหนืออย่างกนกพลเต็มรัฐ จำลักล้วนรอดไทย PBS รายงาน